ไพร่าไม่ได้เลือกดนตรีค่ะ ดนตรีเลือกไพร่า ถ้าเราไม่ทำเราก็เหมือนตายทั้งเป็น
The only prison that binds us is inside us.
แต่ถามจริงจะมีพ่อแม่สักกี่เปอร์เซ็นต์อยากให้ลูกเป็นศิลปินอะ
My name is Pyra. 我是 Pyra. ฉัน Pyra. 私は Pyra です。ฉันชื่อ Pyra.
What? Excuse me? Tell me one more time how you love us.
ไพร่าค่ะ เป็น singer producer ที่ค่าย Warner Music ค่ะ
Don't have to tell me your favorite color.
แนวเพลงของ ไพร่า ไพร่าเรียกมันว่า dystopian pop ค่ะ เพราะรู้สึกว่ามันไม่มี genre ที่มาจำกัดความได้ ก็เลยจำกัดความด้วยความหมาย
Plastic world, plastic world.
ซึ่งมันมาจากแบบ dystopia มันเหมือนคุณดูแบบ Blade Runner คุณอ่าน George Orwell หนึ่งเก้าแปดสี่ อะไรเงี้ยค่ะ เป็นแบบเดียวกันแค่มาในฟอร์มดนตรี อะไรเป็นจุดเด่นเหรอคะ หรือเอกลักษณ์ ก็คงความที่เป็นตัวเองมั้งคะ ถ้าคุณเป็น artist คุณควรจะเป็น symbol of freedom มันคือการกล้าแปลกค่ะ เพราะศิลปินต้องเข้าใจว่าคือมันมีแต่คนบ้าที่จะมาเป็น มันไม่มีใครปกติที่เป็นอยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าจะบ้าก็บ้าที่สุดเลย เพราะโลกต้องการสิ่งนี้ค่ะ
Wow.
แม่ส่งไปเรียนร้องเพลงตั้งแต่เด็กๆแบบแปดขวบเก้าขวบค่ะ เราตั้งแต่ตอนนั้นก็คือได้ร้องเพลงวันแม่เพลงค่าน้ำนม รู้ไหมว่าเพลง original ค่าน้ำนม เสียงเด็กเป็นเสียงไพร่าเอง ร้องไว้เมื่อ สิบเก้า ปีที่แล้ว
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง
มันคง spark อะไรบางอย่างในตัวเด็กคนนั้น โอเค ณ ณ วันนั้น <laughs> ที่เด็กคนนั้นอายุเก้าขวบแล้วมีความฝันอันยิ่งใหญ่ใช่ไหมคะ ก็พ่อแม่หยุดสนับสนุนค่ะ เขาก็ส่งเราไปเรียนพิเศษเฉยๆ เพื่อที่ให้มีอะไรทำ ถามจริงจะมีพ่อแม่สักกี่เปอร์เซ็นต์อยากให้ลูกเป็นศิลปินอะ แต่มันก็มีความต้องการบางอย่างจนกระทั่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่มีใครมาช่วยเราเลย เพราะฉะนั้นเราต้องทำมันด้วยตัวเองว่ะ ตอนนั้นมีโอกาสได้ไป แอล เอ ครั้งแรกค่ะ ก็ไปเจอเพื่อนคนหนึ่งซึ่งเป็นคนที่สกอร์หนังอยู่ฮอลลีวูดอะไรเงี้ยเขาก็โอเคแบบพาไปซื้อ instrument แบบ equipment ทั้งหมดอะไรเงี้ย ก็เลยมาครั้งแรกที่แบบโอเคได้มีแบบอุปกรณ์ แล้วก็มี set up ที่บ้านที่จะทำเพลงเองได้
ไพร่ามีความฝันมาสิบห้าปี ตอนนี้ก็ยังไปไม่ถึงฝั่ง ประเด็นไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้น แต่ point คือเราได้เริ่มทำแล้
การจะปล่อยผลงานชิ้นแรกมันแบบทบทวนแล้วทบทวนอีก แต่ความจริงอะถ้าเราแนะนำตัวเองตอนนั้นได้ เราจะบอกแบบ nobody gives a shit about you แบบไม่ว่า you จะปล่อยไปอะมันไม่มีคนฟังหรอก กว่าจะมีคนฟังอะไม่รู้กี่ปี ใน psychology เขาเรียกว่า spotlight effect ค่ะ เป็นทฤษฎีที่บอกว่าทุกคนแบบแคร์เสียงรอบข้างเกินไป ทั้งๆที่ความจริงไม่มีใครสนใจคุณ จะทำ art ไปปล่อยๆไปเถอะค่ะ มันห่วยหรือไม่ห่วยเดี๋ยวสังคมก็ตัดสินคุณเอง เขาไม่ได้ยอมรับจนกระทั่งเราพูดกับเขาจริงๆ มันมีวันหนึ่งที่ไพร่าไปยืนแบบคุยกับแม่ตัวเองแบบว่าแบบอันนี้คือไพร่าเลือกเลือกที่จะทำสิ่งนี้แล้ว แล้วก็อย่าบอกให้ทำอย่างอื่น เพราะนี่คือสิ่งที่เลือก
Thank you.
It's time to go. I see the signs and follow the road.
การที่จะทำให้พ่อแม่ยอมรับเราได้เราต้องก็ต้องสร้างผลงานแล้วทำให้เขารู้ว่าเราทำได้จริงๆ แล้วเราอยู่ได้จริงๆ เรา make money ได้จริงๆ แค่ต้องแค่ต้องมีผลงานนะคะ
Made all these mistakes that leads to these heartaches.
ไพร่าไม่ได้เลือกดนตรีค่ะ ดนตรีเลือกไพร่า
Of a big change.
เราบอกว่าดนตรีเลือกเรา เพราะว่าถ้าเราไม่ทำดนตรีคือเราไม่เราไม่เห็นว่าชีวิตเรามีคุณค่าแล้วอะไม่รู้อยู่ไปทำไม ถ้าเราไม่ทำเราก็เหมือนตายทั้งเป็น ถ้าคุณอยากทำเพลงให้ mass คุณเป็นนักธุรกิจ artist เป็นคนที่คุยกับโลกภาษามนุษย์ไม่เป็น แต่อยากคุยกับโลกเป็นภาษาอื่น เป็นแบบรูปภาพ เป็นดนตรีแทน ซึ่งอันนั้นมันไม่ได้มาโดยการคิดว่าฉันจะต้องทำเพลงให้ mass อะเวลาที่คุณใช้ชีวิตบนโลกมาทั้งหมดอะทั้งชีวิตอันนั้นคือ inspiration คุณแล้ว มันคือ input ตอนเราทำงานแล้วมันก็คือ output สำหรับไพร่ามันไม่มีคำว่า writer's block หรือไม่มีการไม่มี inspiration เพราะทั้งประสบการณ์ชีวิตทั้งหมดมันสามารถแบบถูกถ่ายทอดมาได้ตลอด ตอนนี้กำลังสนใจเรื่องเรื่องโลกค่ะ เรื่องความไม่เท่าเทียมไพร่าไม่อยาก force ideology ของตัวเองให้คนอื่นค่ะ เราแค่ทำให้คนที่มาดูงานคิดว่ามันเออมันถูกต้องเหรอ สิ่งที่เคยเกิดขึ้นกับเราอะไรเงี้ยค่ะ goal ที่ไม่เกี่ยวกับดนตรีแล้วอ่ะคืออยากพัฒนาการศึกษาของทั้งโลกด้วยแหละ เพราะว่าไพร่าเชื่อว่าแบบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของปัญหาทั้งหมดในโลกนี้สามารถแก้ได้ด้วย education ค่ะ การตั้งค่านิยมผิดๆมันจะถูกละลายออกไป การเข้าใจในการพูดมันเป็นอะไรที่เราสามารถเรียนรู้ได้อะค่ะ คนจะได้เถียงกันแบบมี argument ที่ดีกว่าเดิม
Jump on my Bangkok.
โกของเราคือแค่อยากจะตายไปจากโลกนี้โดยมีคุณค่า สร้าง reason ที่ดีให้กับการเป็นคนครั้งนี้ของเราดีกว่าอะไรเงี้ย โดยการที่แบบเอออย่างน้อยเราได้ทำอะไรที่สร้างการเปลี่ยนแปลงได้ไม่มากก็น้อยค่ะ คนรุ่นใหม่ควรจะเลิกตีกรอบให้ตัวเองว่าทำอะไรได้บ้างค่ะ คนรุ่นใหม่ควรจะคิดแล้วก็ทำเลย อยากทำอะไรก็ทำเลย สิ่งที่หยุดเราจากทุกอย่างที่เราอยากเป็นหรืออยากได้มันก็คือแค่ความกลัวค่ะ มันคุ้มหรือเปล่าที่เรากลัวสิ่งนี้ คุ้มหรือเปล่าที่เราจะไม่ได้สิ่งที่เราอยากจะได้ เพราะว่าแค่ความกลัวที่อยู่ข้างหน้าเรา เราเชื่อมากๆว่า Gen Z สามารถเปลี่ยนแปลงโลกนี้ได้ค่ะ คน Gen นี้คือแบบแคร์เกี่ยวกับ environment เกี่ยวกับเหมือน equality อะไรเงี้ยค่ะ มันเหมือนมันโดนปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กโดยการเกิดในยุคที่มันแบบ dystopia ขนาดเนี้ย ถ้าคนทั้งโลกซึ่งเป็นยุคคน Gen Z อะคิดเหมือนกันหมดอะเราเชื่อว่าเขาสามารถขับเคลื่อนอะไรบางอย่างที่ยิ่งใหญ่ได้อยู่แล้วค่ะ The Pong Perspective of New Generation.